อยากจะมาขอความรู้ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เอามาให้ดูกันด้วยว่า เหรียญผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเหรียญ นะครับก็คุ้น คุ้นตาผมก็คือเป็นหลวงพ่อคูณ แต่พอไปเสิร์ชใน Google ผมก็ไม่รู้ว่า เอ่อเป็น อะไรยังไงนะครับรู้แต่ว่าเป็นรุ่นรับเสด็จ มี วันที่เขียนข้างหลังว่ายี่สิบ แปดมิยอ สามหก นี่ครับด้านหน้า คนใน Google เนี่ยก็ไม่เห็น ว่าอันนี้เป็นเนื้อทอง ตั้งแต่ ยังไงผลิตยังไง อยู่ด้านหลัง นี่ครับ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ ตรงริมตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบ ยี่สิบแปดมิยอสามหก ข้างบนจะเขียนว่า รุ่นรับเสด็จ ลักษณะจะเหมือนใบ โพหรือเปล่า ในในวงการพระเขาเรียกกันอย่างไรก็ คอมเมนต์ บอกกัน หน่อย นะครับ ให้มันซูมออโต้ปุ๊บ อืมอันนี้ชัดหน่อย ตรงวันที่ ผมไม่เห็นชัดนะแต่ว่า ถ้า คนดูเก่งๆก็อาจจะสายตาดีกว่า เอาละครับ รอบข้างหน้าสุดท้ายละ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ